สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม กับช่องอีสานพาเลาะนะครับผม มื้อนี้นะครับผม บ่าวหมีสิพาพี่พาน้องนะครับผม เข้าป่านะครับผม หาอาหารที่ค่อนข้างที่จะว่าแพงนะครับ หาของป่านะครับผม ก็สิเป็นเห็ดเผาะนะครับผม เห็ดเผาะนะครับพี่น้อง เห็ดเผาะออกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจั่งใดมาลุ้นกันนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผม บ่าวหมีพ้อแล้ว เดี๋ยวผมสิให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม เห็ดเผาะนะครับ เป็นแนวใดนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวสำหรับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับผม กะฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้กับผม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้กับผมแหน่เด้อ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวหมีในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าผมสิได้เห็ดบ่ แต่ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเห็ดเผาะมันออกแบบใดนะครับผม อุปกรณ์นะครับผม ของผมก็สิมีนี่นะครับผม เป็นตัวหานะครับผม แล้วก็สิมีกะต่า แล้วก็ได้มาเล็กน้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม นี่นะครับผม เห็ดเผาะนะครับผม ออกนะครับ เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่ง นี่ ไปมันก็สิเป็นขาวๆ นะครับ นี่นะครับผม เห็ดน้อยนะครับ แล้วก็นี่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะ นี่ นี่นะครับ นี่นะ สองดอกนะครับผม เดี๋ยวมาหาเห็ดกันนำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ สองดอกครับผม โอ้ มันๆ ครับ มันๆ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ สามดอกครับหม่องนี้ โอ้ สี่ดอกนี่ครับผม หาซอยกันครับพี่น้อง หาต่อครับ นี่ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ครับพี่น้อง เห็นเห็ดบ่ครับนี่ นี่อีกหนึ่งแต้มนะครับ ดอกบ่ใหญ่ครับผม หาต่อครับ พี่น้อง เฮาก็พ้ออีกหนึ่งดอกหนึ่งแต้มนะครับผม นี่นะครับ สะสมกันไป ติดตามกันต่อแบบยาวๆ นะครับผม ในมื้อนี้นะครับ บ่าวหมีสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับ ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกหนึ่งแต้มสะสมไปนะครับ ร่วมเดินทางกันต่อครับผม